ใครน่าอิจฉาที่สุด มีผู้ทรงศีลนะครับ ถามผู้ที่เกิดในภพภูมิต่างๆ ถามว่าถ้าได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยอยากจะทำอะไร เทวดาตอบว่าถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์ข้าจะพิจารณาธรรมเพราะมนุษย์มีร่างกายพิจารณาธรรมได้ พญานาคตอบว่าข้าจะบวชเป็นพญานาคมีฤทธิ์แต่เป็นเดรัจฉานบวชไม่ได้ พระภูมิเจ้าที่บอกข้าจะทำบุญเองได้ไม่ต้องรอให้ใครอุทิศมาให้ สัตว์เดรัจฉานบอกว่าข้าจะสงเคราะห์สัตว์อื่นเพราะเป็นสัตว์เนี่ยไม่ฉลาดเหมือนมนุษย์ เปรตตอบว่าข้าจะรักษาศีลจะได้ไม่ต้องมามีรูปร่างที่อัปลักษณ์น่าเกลียดน่ากลัวแบบนี้ สัตว์นรกบอกว่าเกิดเป็นมนุษย์ข้าจะทำความดี เพราะการอยู่ในนรกมันทรมานมาก แต่มนุษย์กลับตอบว่าฉันอยากรวย อยากรวยนั้นไม่ผิด แต่ว่ามันตื้นเกินไปสำหรับการได้เกิดเป็นมนุษย์ พระพุทธเจ้าสอนว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์นั้นยาก การได้พบพุทธศาสนาเป็นของยาก การได้ฟังพระสัทธรรมเป็นของยากยิ่ง และการได้อุบัติของพระพุทธเจ้ายากยิ่งกว่า